สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่องอัดแหลกไอ้เพชร บขส-ไอ้ผางรฟท นำแสดงโดยพนาฤทธิไกร ดอกหญ้าเสนาพิทักษ์ พัช วีสุขศิลป์และธัญรักษ์ ราชถา มีโลโก้วิดีโอซีดีเวอร์ชัน2.0 Compact Disc Digital Video มีโลโก้ APS Intermusic ราคาปก 79 บาท มีข้อความว่าความบันเทิงทุกรูปแบบกับสินค้าใหม่ราคาประหยัด มีชื่อนักแสดงเหมือนเดิม มี ผู้สร้างนะครับ คำแนะนำในการรักษาแผ่น VCD ครับ
นอนตะแคงมันปวด มันสิไอ
ผู้ได้อนุญาตให้ใช้สิทธิ์ โดยคุณสุชาติ วัฒยาเวช คำแนะนำในการรักษาแผ่น VCD มีโลโก้ APS Digital Sound ระบบสีพาว เวอร์ชัน2.0 VCD มีโลโก้ของแผ่นดิจิตอลวิดีโอ วิดีโอซีดี ผู้ผลิตผู้ได้รับอนุญาตใช้ลิขสิทธิ์โดยบริษัท APS Intermusic จำกัด ประเภทสินค้าวิดีโอซีดี ใช้กับเครื่องเล่น VCD เท่านั้น ปริมาณบรรจุ 2 แผ่น วันที่ผลิตเดือนมิถุนายน 2544 เมื่อช่วง วันดื่มนมโลก วันสุนทรภู่ วันต่อต้านยาเสพติดโลก ราคา 90 บาท ปกติเป็น 79 บาท มีที่อยู่ของบริษัทนะครับ 190 ซอยพัฒนาการถนนพัฒนาการ 1 สาขาพอดี34 แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพ 10120 เบอร์โทรศัพท์และแฟกซ์ แต่ว่าเบอร์โทร ซึ่งก็บอกไว้ก่อนว่าเบอร์โทรศัพท์ และแฟกซ์ 7 หลัก ก็จะใช้จนถึง เดือนกรกฎาคม 2544 ก็เปลี่ยน เป็น 9 หลักนะครับ คำเตือน อย่าเก็บไว้ที่ร้อนจัดอาจจะทำให้แผ่นเสียได้ มีรหัสแผ่นมีเลขบาร์โค้ด ใบอนุญาต ไอ้เพชร บขส-ไอ้ผาง รฟท รหัสกท 1689/44 รหัสจังหวัดและผู้รับรองสำเนา ซึ่งใช้ตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปี 2545 อนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำ เราจะมาลองดูแผ่นกันว่า มีอะไรบ้าง มีโลโก้ APS Intermusic AP รหัสแผ่น Digital Sound Power เวอร์ชัน 2.0 VCD Compact Disc Digital Video Digital Video Video CD เลขรหัส Disc 1แล้วก็ขอบคำเตือนลิขสิทธิ์เป็นภาษาอังกฤษ สภาพแผ่นก็ มาอยู่นะครับ ดูได้ 100% นี้แผ่น2เพิ่มเติมที่อ่านเองนะครับสภาพแผ่นก็มาอยู่ครับ ดูได้อย่างแน่นอน 100% ก็ ขอยุติแค่นี้